เราจะไปกินแคลเซียมตอนแก่มันไม่ทันละ
เหมือนคนกระดูกพรุน
ใช่ฮะหมอก็จะให้กินแคลเซียม
แล้ว ตั้งแต่กินตั้งแต่เด็กๆก็จะป้องกันไป
ถูกต้อง แต่ถามว่า ดูได้ฮะกิ่ง ทุเรียน8 ปีกิ่งยังกับต้น3 ปี
ทำไมกิ่งมันเท่านี้ล่ะพี่
โอ้ยมันอ้วนนะพี่นะ
นี่อ้วนแล้วใช่ไหม
โหพี่ขึ้นได้เลยนะ รับประกันเลยกิ่งหนักแข็ง
โอ้โหแล้วทำไมดอกมันสวยล่ะไม่สวยหรือไม่สวยเอาถามก่อน
ถ้าถามผมเหรอ
อ้าว
สวย
สวยเหรอ
สวยครับ
อันเนี้ยมันทำมันยาวเงี้ย
แต่อาจแต่งนี่อาจจะวางตำแหน่งหรืออะไรนี่อาจจะไม่เหมือนกับของคนอื่นเพราะเราไม่เป็น เราเป็นมือใหม่
8 ปียังไม่เป็นเหรอพี่
โอ้พี่
ฮะหรือมันเรียนไม่จบ
ก็เราอาชีพเราไม่ใช่ชาวสวน
อ๋อเห็นว่าแหมอาทิตย์หนึ่งจะมาสักครั้งสองครั้ง นะครับแต่ดอกหอมมั้ยนี่
หอมแล้วครับใกล้บานแล้ว ไม่เกินสิ้นเดือนนี้หมดแล้ว
บานหมดหรือร่วงไปเอาให้แน่
บานโอ้ยร่วงไม่ต้องกลัวพี่
ไม่ร่วงใช่ไหม
ผม ไม่มี
ไม่มีปัญหาเรื่องร่วง
ผมมีแต่สอยครับพี่ดูได้
อ๋ออันนี้คือเราแต่งไปหนึ่งรอบ
ใช่ พี่ดูได้เลยดูได้ทุกต้นเลยผมยืนยันว่าไม่ร่วง
โอ้ย นี่ดอกเขาสมบูรณ์มากนะครับ
นี่วันนี้ครบกำหนดที่จะหวานแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะบานไง พอก็จะขึ้นลูกก็เขาจะต้องได้กินทันที
อ๋อสูตรอันนี้มันสูตรลุงตีไหม
สูตร ก็ทำตามลุงตีด้วยแต่ว่าลุงตีเป็นวิทยาทานที่ดีมากเลย
ลุงตี ครับ
ยอมรับแกเลย
ยังไงพี่ได้อะไรจากลุงตีบ้างเนี่ย
โอ้ทุกอย่างนะ <laughs> พูดไม่หมด
เพราะแกพูดหลายเรื่องเหลือเกิน
ถ้า โอ้ยต้องจับ
แล้วแต่จะเก็บเกี่ยว
เก็บให้เหอะ ลุงตีแกให้ได้ทุกอย่างเลย
เหรอ โอ้โห ก็คือเพราะอะไรผมเห็นทรงมันเหมือนลุงตีเลยเนี่ย
ใช่
ทรงใบหนาๆใหญ่ๆลูกช่อยาวๆอย่างเงี้ยมันเหมือนลุงตีเลย
คือผมพูดได้เต็มปากนะว่าการเนี่ยอย่างช่อเนี้ยถ้าโดนแสงเนี่ยมันจะเขียวเห็นไหม
ครับ ใสมากพี่
ใสไหม
ใส
นี่คือยิปซัมนะ
คือมันดูสุขภาพดีใช่ไหม
ใช่
มีออร่า
ใช่ปกติไม่เป็นงี้ครับ แดง
แดง
ที่เคยผ่านมานะ
แดงฟอๆนะ
ใช่แล้วก็ยังไม่เคยใช้ไอ้นี่นะ
อ๋อแต่ก่อนที่ยังไม่เคยโดนยิปซัม
ใช่ไม่เคยใช้เลยอ่ะแล้วมาเปรียบเทียบกันกับจากเราใช้เนี่ยไอ้นี่ไม่ต้องไปยืดหรอกเนี่ยดูดิ
กินแคลแม็ก โอ้ จะไปยืดทำไมพี่อันนี้ยาวไม่พอเหรอ
ก็กะว่าให้ยาวอีกหน่อยเดี๋ยวพี่ลมมา
โถ
เผื่อพี่ลมเขาหน่อย
แก้วยาวไปไหนจะคืบอยู่แล้ว
อุ้ยแต่ยาวดีพี่ยิบซ้ำ ใครไม่ใช้ผมไม่ได้ว่านะ
เทียบกับปีก่อนนู้นที่พี่ไม่เคยใช้เลยมันเป็นยังไงพี่อาการต้นไม้เรา
ถ้าเทียบกับ ที่ไม่เคยใช้เลยบอกได้เลยว่า
ครับ
สู้นี่ตอนนี้ไม่ได้เลย
เหรอให้พี่ไปลบยืนข้างๆลูกผมจะได้ถ่ายเข้าไปพี่ลบยืนข้างนี้
ไหน
ข้างนี้ ผมจะได้
อันนี้ผมบอกได้เลยว่าดอกสวยงาม
เป็นยังไง เนี่ยเหรอ
ครับ ดอกสวยงามพี่ งามมาก จนเมียผมเดินยิ้มอ่ะ
เอาจริงพี่ดอกกับเมียอันไหนงาม
โอ้ยเมียที่ ถ้าพูดไม่ดีพี่ข้าวไม่ได้กินนะเย็นเนี่ย
หลอกไม่สำเร็จ
เล่นอะไรไม่เล่นเล่นเบียร์ที่เขาลบโธ่ ผู้บัญชาการชีวิตเลยนะ
โอ้ยผู้บัญชาการกระทรวงการคลังอยู่ในคนเดียวกันหมด
คนเดียวคนเดียวคนนี้เลย นะ
โอ้โหเอาแล้วข้างบนพี่มีอีกรุ่นนะ
ดอก
ยังไงเอาไหม
ใช่ฮะก็นี่ไงต้องเอาครับ
เอาอีกเหรอ
เพราะว่าผมจะหว่านไอ้ยิปซัมไง
แล้วรุ่นเดียวไม่พอพี่เอาไง
พี่ซีกนี้มันได้ถ้าติดหมดก็60
ดูต้นพี่มันไหว
โอ้โหพี่
พี่ คำนวณแล้วใช่ไหม สบายมาก
ผมสายรถบรรทุกครับ ปีนี้ผมบอกได้เลยผมสายรถบรรทุก
จะไปเรียนแบบลุงตีอะไรตลอด
โอ้โห
สายแบก
ลุงตีต้นกี่ปีแบกเป็นร้อย ขอหลานสักวันนะวะ บอกลุงก็ขอโทษลุงด้วยนะปีนี้ต้องตามตูดลุงแล้ว
ปีนี้ต้องมีคนไล่จีลุงตีแล้วปีนี้ลุงตีจะแบก120
น่า
เพราะว่า
แล้วต้นเบอร์ใหญ่ขนาดนี้ไหม
ใหญ่เท่าคนเลยพี่
เหรอ
ใหญ่กว่านี้2 เท่า
โอ้โหถ้าอย่างนั้น ผมขอแค่100พอ
ก็ 80-90 ปีที่แล้ว 6-7 โล
อุ้ย เฮ้ยพี่ถ้าพี่พูดอย่างนี้นะผมยอมรับนะ
6-7 โล
ยิปซัมมีผลต่อน้ำหนักนะ
โอ้โหมีมหาศาลแต่เปลือกไม่หนานะเพราะเราผ่ากินกันตลอด
ผมบอกได้เลยครับ ใช่ สีได้เปลือกดี
สีได้ เปลือกดี
ยอมรับอ่ะแล้วไม่ค่อยร่วง
มันไม่ร่วงอยู่แล้วเพราะมันพี่ต้องมาเสียได้ไม่รู้จะแต่งลูกไหนพี่นึกออกไหม
จริง
เนี่ยปัญหาตรงเนี้ย
ผมก็เลยถามว่า ผมว่าอยากใช้อยากแนะนำให้บางคนอะที่ยังไม่เคยใช้ จนชาวบ้านแถวนี้เขายอมรับว่า มันสวยจริง แล้วเห็นผล
เขามาดูแปลงเราใช่ไหม
เขาไม่ได้ดูแปลงนี้ผมมีแปลงรับแขกอยู่ข้างถนนปลูกไว้20 ต้น
เหรอ
3 ปี 2 เดือนออกดอก
นั่นไงโอ้โหแปลงรับแขกหรือเราไปชมด้วย
เขา ใครผ่านก็มองมึงมามึงก็มองกูไปมึงก็มองเพราะมันอยู่ริมถนนเลย
อ๋ออันนี้คือปลูกยั่วว่างั้นเถอะ
เมียบอกว่าได้หน้าเพราะไอ้นี่แหละแปลงเนี้ยแมวเมียว่านะ แต่จริงไม่นะพี่ในสวนก็มี3 ปี 2 ออก
เหรอไหน
อยู่หัวสวน
หัวสวนใช่ไหม
ครับ
คือต้นนี้สมบูรณ์แล้วล่ะ8 ปีประมาณนี้
ครับ
เข้า9 ปี ทั้งใบทั้งลูกที่เราเห็น ถือว่าเต็มร้อยต้นนี้
ในความรู้สึกผมเหรอ
ยังไงขาดอะไรอีกหรือยังไงพี่
คือตอนนี้ขาดที่ว่ามันยังไม่ได้ตัดลูก มันยังไม่ได้ตังค์
มันติดตรงเดียว
ใช่ติดตรงเดียว
ถ้าได้ตังค์นี่อ่ะ
โอ้โห perfect 100%
perfect คะแนนเต็มร้อยนี่ให้หมดต้นนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยแหมต้นนี้รับแดดเหลือเกินพี่ยังไงเนี่ยฮะ
พี่กวินดูต้น รุ่น ฮะ เนี่ยดูดอกดิ
มีเบิร์นเล็กน้อยถึงปานกลาง
เบิร์นปกติ
เรื่องปกติ
ใบอ่อนมาเห็นปะ
ใบอ่อนมากลัวไหมพี่
กลัวครับ
กลัวเรื่องอะไรพี่
กลัวมันกลางไม่ทันแค่นั้นเอง แต่กลางแล้วครับ เนี่ยกลางแล้วเห็นปะ
และมีปัญหาหล่นไหม
โหไม่มี
ดอกร่วง เหรอ
พี่ดูได้เลยครับ เชิญดูได้เลยรอบต้นเลย
อ๋อมันมีแต่รอยดึงข้อขั้วออก
อ๋อสอยเลยครับ
มีแต่รอยสอยออกเอ้าก็พี่นี่บานแล้วดิ
บานแล้วเห็นปะ
ยังไงยังไง
แล้วมันจะร่วงไหมล่ะ
โอ้โหมาแล้วครับ หางแย้หาง
เมื่อพี่ วิ่งแหงนดูข้างบน ดูดอก
โอ้ของแท้ของแท้พี่
แล้วไม่ให้ผมใส่ยิปซัมได้ไง
โอ้โห ของแท้
ปุ๋ยแบบปีนี้ผมใส่ไปแค่ต้นนี้ อยู่2 โลนะ
ใส่น้อยแท้ล่ะ
ฮะ
ใส่น้อย
แล้วทำไมมันงามพี่
แสดงว่ามันอาจจะช่วยในเรื่องของ save ปุ๋ยประหยัดปุ๋ยปลดปล่อยธาตุอาหาร
โอ้ถ้าถามประหยัดไหมเหรอประหยัดมาก
ประหยัดมาก
ปุ๋ยเคมีนี่ยอมรับเลยนะพี่ไม่ต้องไปใส่มากหรอก ขอให้หนักกินแคล
หนักกินแคล
ยิปซัมตอบโจทย์ครับ
พี่ลบยืนข้างนี้ดีกว่าพี่เข้าไปยืนในพุ่มนี้ โอ้โหนี่ครับ
เนี่ยพี่ดูดอก
ดอกมันสมบูรณ์ขนาดนี้พี่
นะ
สมบูรณ์มาก
แต่ละดอก ผมไม่ได้เจตนาทำดอกใหญ่นะ เพราะผมก็ไม่เป็นหรอก แต่มันมามันเองเนี่ยสภาพ
มันไม่เหมือนปีก่อน
ถามเหมือนปีก่อนไหม ไม่เหมือนปีนี้ดีกว่า ดอกสมบูรณ์มากดอกเต็มหมดทุกต้นเลย
โอ้โหพี่
จนมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ ใส่กระป๋องไปแจกเขาดีกว่าบางคนเขาไม่ได้ดอกผมบอกอย่าไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเกลียดขี้หน้าเอา
<laughs> อย่าไปขิงเขา
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าเนี่ยผมแนะนำไปหลายเจ้าแล้วให้ใช้ไม่เชื่อ
เหรอ
แต่เขาก็วันนี้ก็วันนี้ก็ลงขี้ยาง
โอ้โหสมบูรณ์มาก
พี่ว่ามันสมบูรณ์ไหมล่ะ
โถมันสุดยอดนะพี่ ตอนเนี้ยผมยังคิดว่าเฮ้ยอากาศคืออากาศค่อนข้างแย่ดีกว่า
โอ้โหพี่
ทองผาภูมิเนี่ย
แย่มากมาเช้า21
ผมว่าอากาศโอ้โหค่อนข้างแย่
กลางวัน 30วันนี้วัน35มั้ง33อ่ะ
แล้วพี่ทำได้ขนาดเนี้ยแล้วค่อนข้างจะมีความเสมอดีกว่าอุ้ยแล้วปลายพี่ยังเอาไว้เหรอหรือไง
ฮะ ไม่ได้เอาพี่มันออกอีกอ่ะ
มันมีรุ่นสองเหรอผมเห็นมีอันเล็กๆติ่งน้อยย่อยๆโผล่มาอีก
มีพี่ มียังเก็บไม่หมดนี่ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ยังออกมาเลยเนี่ยนี่
โอ้ โอ้
นี่
เดี๋ยวได้เขี่ยกันเพลินอีกตอนนี้
โอ้โหเดี๋ยวก็เมียผมก็เข้าโรงพยาบาลอีกอะ ความดันขึ้นเลย
<laughs> สอยจนเมื่อยคอ
ใช่
โอ้โห
เยอะจัดแล้วมีอยู่ต้นหนึ่งตรงนู้นยันยอดเลยยอดเต่งเลยอะ
เหรอ
ผมก็เลยโอ้โหไม่ไหวเว้ย
แสดงว่าแปลงพี่เนี่ย ผมดูแล้ว ถ้าต่อต้นเนี่ยผมมองว่าดอกพอต้นเลยเยอะ
เหลือ
เหลือมาก
อันนี้จากสอยแล้วนะที่อยู่บนต้นก็ยังเหลือ
เพราะว่าดูแล้วพี่แต่งไปแล้วรุ่นหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในหน่อย
ได้
นะฮะว่ามันสวยงามตามท้องเรื่องจริงหรือเปล่า
แล้วเนี่ยพี่ดูใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเนี่ยต้นสูงๆเนี่ย สูงมากเลย
โอ้ยนี่ก็ช่อดอกยาวมากพี่ ยังไงเนี่ย
สูงไหม
โอ้โห
นี่ช่อยาวแบบงวงช้างเลยนะ
สวยงามมาก
แล้วพี่ดูดิ ต้นไม่ใหญ่
โอ้ ขึ้นไปข้างบนนี่เริ่มบานนะครับ FC เอาหางแย้แล้วพี่เอาไง
มี ก็เดี๋ยวยังใส่อยู่เลยแต่พี่ยังใส่อยู่เลยเนี่ย เนี่ยนะไปชุบแป้งทอดเนาะ
ได้เหรอพี่
ไม่รู้กันจะลอง ไปตอนเย็น
อันนี้เอาไว้อีกเหรอเนี่ย
ตอนนั่นน่ะสิเอาออกเหรอ
เอาไว้เปล่า
ผมก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เอาไว้ก็อะไรสักเผื่อ
ฮะ เอาเผื่อเหรอ แต่มันก็เยอะนะ
เหลือเผื่อขาดแต่ว่ามันเหลืออยู่แหละ
เยอะ
เพราะดอกมันพอกิ่งเยอะมากโอ้โห
พี่อยากจะดูแบบต้นดกๆไหม
ไหนอ่ะมันมีดอกนี้เหรอ
อ้าว มี
มาไปไหนๆมาแล้วทองผาภูมิเรามันจะดกขนาดไหนเชียว
พี่ตามมา อ้าวเดี๋ยวพี่ไปดู
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ